สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้จะมาสอนการหาผลคูณเลขเหมือนกันคูณกันลงท้ายด้วย ห้า ข้อที่ หนึ่ง เขาบอกว่า สิบห้าคูณสิบห้า เราจะนำเอา ห้าคูณห้า ก่อนนี่เป็นสูตรลัดนะครับ ห้าคูณห้า ใส่ก่อนเลยคือ ยี่สิบห้า ตัวตั้งเป็นเลขหนึ่งทดหนึ่งอีกรอบหนึ่งจะกลายเป็นสอง เอาสองคูณหนึ่งตัวเดิมได้ สองกลายเป็น สองร้อยยี่สิบห้า จากนั้นข้อที่สอง ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เอาห้าคูณห้าก่อนเหมือนเดิมใส่ ยี่สิบห้า ตัวตั้งทดหนึ่งเดิมเป็นสองทดหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองได้หกเป็นหกร้อยยี่สิบห้า ข้อที่สาม สามสิบห้าคูณสามสิบห้า เอาห้าคูณห้าก่อนใส่ ยี่สิบห้า จากนั้นตัวสามทดหนึ่งเป็นสี่ สี่ สามเป็นสิบสองเป็นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ข้อที่สี่ สี่สิบห้าคูณสี่สิบห้า ห้าคูณห้าก่อนได้ ยี่สิบห้า ตัวตั้งทดหนึ่งเดิมเป็นสี่ทดหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสี่ ยี่สิบก็คือ สองพันยี่สิบห้า จากนั้นข้อที่ห้า ห้าสิบห้าคูณห้าสิบห้า เอาห้าตัวหลังคูณกันก่อนได้ยี่สิบห้า ตัวตั้งทดหนึ่งเดิมเป็นห้าทดหนึ่งเป็นหก หกคูณห้า สามสิบก็กลายเป็น สามพันยี่สิบห้า ดังนั้นถ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ช่วยคอมเมนต์ตอบมาหน่อยเป็นเท่าไหร่